โป๊ะ กล่องอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะช้างมันให้มาเอา
อืม ช้างถ่ายอะไรอ่ะ เออแล้วงานวันนี้เสร็จมึงไปเที่ยวไหนต่อปะ
ไม่น่าจะได้ไปอ่ะมึงแบบกินข้าวเย็นกับพ่อแม่อะ
อ๋อญาติมาเยอะไหม
เออไม่เลยมีแต่บ้านกูนี่แหละมึงอ่ะ
ไม่มีเหมือนกันก็มีแค่บ้านกูเหมือนกัน
อ๋อเออ เออมาลีเก็บของย้ายหอยังวะ
เฮ้ยยังเลยมึงอะ
ยังเหมือนกันโอ้โหไม่อยากจะนึกภาพ
เฮ้ยมะรืนเนี้ยก็ต้องตื่นเช้าเวลาแล้วว่ะ
จริง มึงเราจะปรับตัวทันไหมวะ
มึงไม่ทันก็ต้องทันปะวะ
เฮ้ยกลัวตื่นไปลาวไม่ทันมาก เชี่ยห้องยี่สิบสี่ คิดถึงเนาะ
เออ ปกติอาจจะสอบบล็อกไหนเจอมึงอยู่ยี่สิบสี่ตลอดเลย
เออเหมือนแบบชีวิตพี่คลินิกอะอยู่นี่แบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะ
เออเดี๋ยวมึงก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลศูนย์แล้วเนี่ยว่ะ
เออโอ้ยก็คิดถึงมึงมากแน่ๆเลย
เอ้า โอ้ยยืนปานนายแบบเนาะ
เอา แซวกูตลอดเออเออทำไมล่ะกูหล่อ
ปกติ
โอ้ยก็ว่าไม่ได้หรอกพระเอกละครเวที
ละครเวทีมันยังจำได้เหรอ นานมากเนาะ
ซ้อมก็นาน
นานสองก็นานไม่ใช่ตั้งแต่ปีหนึ่งอ่ะเออ
นานจริง
ถ้าเกิดพวกมึงย้อนเวลากลับไปได้พวกมึงอยากย้อนกลับไปตอนไหนวะ
พวกพีคลินิกอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออพวกปีคลินิกช่วงเวลา
อ๋อถ้าเป็นกูนะถ้ากูอยู่ปีหนึ่งอ่ะกูจะนอนให้ยับเลย
โอ้โหช่วงนั้นแม่งซ้อมหนักอ่ะแบบไม่ได้นอน
เออ
เออ
อ่ะมึงจำได้ปะ
อยากนอนสุดละแต่ว่ากูกูอยากกลับไปเตะบอลว่ะกีฬาเฟชชี่อ่ะ
ไอ้ชี่
อืม
ช่วงที่สุดยอดแห่งความฮอตของมึงอะนะ
เออสาวเยอะหรือเปล่าเลยอยากย้อนไปตอนนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่คิดถึงเพื่อนคิดถึง
อ่าแล้วไปแล้วไป
อืมเชื่อก็ได้
แล้วมึงอ่ะ
อืม กูไม่รู้อ่ะ
ขึ้นไปกันเลยไหม
เออไปดิ
เออเอาดีป่ะ
สามปีที่ผ่านมา ถ้าไม่มีกระดาษใบนี้ เราคงไม่ใช่คณะแพทย์ สอบบ่อยขนาดนี้ ก็มีแค่เรานี่แหละ
ถ้าเราไม่ได้อยู่คณะนี้ เราก็คงไม่รู้จักสิ่งนี้ ยังจำกลิ่นก๊อซได้ไหมอะ ยังติดจมูกอยู่เลยอะ
อยากลองฟังเพื่อนร้องเพลงเนี้ย จริงๆ เราเป็นแพทยศาสตร์เอกการละครนะ
รุ่นอื่นอะเดือนสองเดือนก็ปรับตัวกันได้แหละ ส่วนรุ่นเราหกเดือนยังไม่รับกาวเลยเฮ้ย จะไหวไหมเนี่ย
ถึงหลาย ๆ อย่างมันจะลำบาก แต่มันก็คุ้มนะที่เราได้เจอกัน
โอเคคัท
เออโฟกขอถ่ายสัมภาษณ์อีกนิดนึงได้ปะ
อืมเอาดิอันนี้ถ่ายไปใช้งานอะไรอ่ะ
เออน่าจะใช้ในวิดีโอรับกาว
เอาดิ
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคกลางละสามสองหนึ่ง action วันนี้มันเป็นวันรับกาวแล้ว เพื่อนๆอ่ะนั่งอยู่ตรงเนี้ย โฟกมีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนไหม
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคงคิดถึงมากแน่ๆเลยอ่ะ
แล้วเพื่อนๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ล่ะครับ มีอะไรอยากจะบอกกันไหม ตะโกนออกมาได้เลยนะ
ที่มึงถามกูอะ ว่าถ้ากูย้อนเวลากลับไปได้ กูอยากกลับไปตอนไหน ถ้ากูย้อนเวลากลับไปได้จริงๆอะ กูก็คงอยากกลับมาวันนี้ว่ะ กูชอบวันนี้
ทำไมเราอยู่ที่นี่แล้วเรารู้สึกมีความสุขวะ อาจเป็นเพราะที่นี่มีพี่ที่คอยดูแลเราอยู่ หรืออาจเป็นเพราะที่นี่มีรุ่นน้องที่คอยให้กำลังใจ และคอยร่วมยินดีกับความสำเร็จของเรา ขอบคุณนะ ที่ทำให้ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่คณะ แต่ทำให้ที่นี่กลายเป็นบ้าน
ป๋าแม่ ขอบคุณนะ ที่คอย support มินทุกๆเรื่อง ทั้งเรื่องเรียน แล้วก็เรื่องไปเที่ยวด้วย ถึงแม้มินจะดื้อไปบ้าง มินก็รู้ตัวแหละ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ มินเอาตัวรอดได้
อาจารย์คะ หนูอยากจะขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ทำให้เด็กคนหนึ่งเติบโตขึ้นมา ไม่ใช่แค่เรื่องของความเป็นหมอ แต่รวมทั้งเรื่องของความเป็นคนด้วย ถึงเวลาที่หนูจะต้องก้าวไปสู่การเรียนในอีกรูปแบบหนึ่ง หนูจะจดจำแล้วก็นำคำสอนของอาจารย์ติดตัวไป ไปใช้กับคนไข้และคนรอบข้าง อย่างที่อาจารย์คอยบอกมาตลอดนะคะ
อีกสามปีที่เหลือที่คิดไว้แล้วว่าเราอาจจะไม่ได้ทำกิจกรรมด้วยกันแล้ว หรืออาจจะได้เจอกันน้อยลงก็ตาม มันรู้สึกว่าใจหายจริงๆอะแต่ก็เข้าใจแหละว่าทุกคนต่างก็โตขึ้น ต่างก็มีหน้าที่เป็นของตัวเองแล้ว แต่ถึงแม้ว่าเราจะแยกกันอยู่แล้ว ได้ทำกิจกรรมด้วยกันน้อยลงแล้ว ได้เจอกันน้อยลงแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนเลยว่า ทุกๆคนก็คือหนึ่งในความทรงจำของเขานะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนก็อยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไป
จริงๆเวลาหรือการเปลี่ยนแปลงอะมันอาจจะทำให้เราเจอกันน้อยลงแต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะทำให้ความสนิทของเราลดน้อยลงไปด้วยนี่จริงไหม